เค้กนะฮะ
กินปะเนี่ย
ถ่ายไปถ่ายมาหรืออดกิน
อืม ซึ่งแม่งมาแบ่งกูแดก
ไม่ชอบพูดแดกจัง
อ่าที่นั่งนี้กับปิ่นนั่งนี้เอ้า
ขอบ้าง
เราตัวเล็กกว่าเขาเดี๋ยวโดนแย่งมานั่งนี้เออนั่งรวมกัน
หมดก็กินด้วยกันได้
อืมที่วางลงเดี๋ยวหก อ่ะตัก
เออ
อุ้ย <laughs> จกลูกกับตาก่อน
ลูกตาหายแล้ว
อ่าเก่ง กินด้วยกันหมดทุกคนนะ
น้องทิพย์นะฮะอันนี้ก็ ว่าเราอะไรวะ เราทีมงานทั้งหลายนะ
พี่จัง โอ้อร่อย เฮ้ยจะมาหยิบทำไมอ่ะ
อร่อยไหม
ใครเอามั่ง
ค่ะค่ะค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขา อืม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 
เก่ง
ทิปทิปเอาทิปเอา
อืม ฮะ
เอาเหรอ มันไปกินแล้ว
เอาเหรอ หลอกไม่ได้เอา
เฮ้ยกวนตีน ทีมงานคนนี้ฮะมันชอบกวนนะ
ขอได้นะขอได้นะ
มันนิ้ว ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ
วันนี้วันเกิดใครที่บอกกันเนี่ย
ขอได้นะขอได้นะ
เฮ้ยอย่าแย่ง
อะไรอ่ะมันเกิดหนูมันเกิดหนู
มันเกิดเนาะ
เดี๋ยววันเกิดพี่และทิปมากินเปล่า
บูกูนะฮะ
วันเกิดพี่วันเกิดพี่ใกล้ถึงแล้ว
อืม
มันเกิดค่าสิบห้ากรกฎาคม
ข้าใกล้แล้ว เรามาเข้าบูชา
อืมอร่อยดี
อร่อยจังเลย
อันนี้อร่อยกว่า
เนี่ยตรงหน้ามันคิดอร่อยตรงหน้ามัน
ขอกิน
เลย
แต่พี่พวกเรา
อันนี้หน่อย
เองต้องลงด้วยนะ
นี่นะฮะนี่นะฮะ
พี่เอิร์ธกินพี่เอิร์ธกินหมีแพนด้าไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกล้อง
เองเอง
กินหมีแพนด้าไป
เปียก
ต้องลงด้วยนะ
ลูกอ่าหมีแพนด้า
เองเมื่อวานเองถ่ายแต่เองไม่ลงอ่ะ
เหลืองกู
อืมรู้เองไม่ได้ถ่าย เองไม่ได้ลงใช่ไหม
ค่อยๆกินนะ
กวนตีน
คอกัน
หาเรื่อง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยกว่า
อิ่ม
จริงนะ
กินน้ำแบบเฮ้ยไปขอพี่ขอนี่ดิ
เป็นชาติผมมากินไม่หมดนะอันนี้ฮะ
พี่ขอนี่นะ
อืม
กินแล้วอ่ะ
เออ
ไอ้แล้วก็ไม่ต้องกิน
อ่า
ไอ้นี่ไม่อร่อย
เราก็จบแค่เท่านี้นะฮะโจโจ
ต่อไปตอนสองตอนสองต่อไปตอนสองบอกเขาด้วยดิ
เอามา อิ่มแล้ว
เดี๋ยว
เอาใครเอามา
แมว
โอ้เอาไว้อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรบอกไม่ให้
บอลพี่เอาไหม เดี๋ยวพี่ป้อนน้องก่อน
เออบอกไว้ด้วย
ป้อน ป้อนนะพี่ป้อนพี่ป้อน
ฮะ
นะพี่ป้อน
มาพี่ปั้น มา มาพี่ปั้น
เฮ้ยน้องก็ไม่ให้ป้อน
โอ้ชอบตอนตลอด
มามาป้อนมาป้อน มาป้อน
อิ่มละ
มาป้อน มาป้อน กูป้อนเองไง ไม่มีใครให้กูป้อนเลย
ผมอิ่มนะฮะอืมอิ่มนะฮะ
ป้อนไหมพี่กัน
เอ้ยมาป้อนมาป้อนมาป้อน
หอม
อ้าวเองเองกินของเราเรากินของเอง
ไม่ไม่ เอามาป้อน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 
เราไม่บอกนะบ้านนี้เป็นบ้านใครนะไม่บอก อ่า
ป้าคนนี้
อืมไม่บอก
อ่าหันหน้ามายกนิ้วอย่างเงี้ยเหมือนทุกคนเนี่ย อ่าหันหน้ามา
ตัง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 
หันหน้ามา
นิ้วด้วย
หันหน้ามา
ดัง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 
หมดทุกคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดังดัง
เดี๋ยว
บางที่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเร็ว
ดูค่ะ
ทำงี้ทำงี้
ดูดูข้าดู
ยกนิ้ว ติ๊บยกนิ้วนั่งลงสิบังเพื่อนหมดเลย
แล้วดูนิ้วข้าดิ แล้วดูนิ้วข้า
อ่านั่งลง อ่ะยกนิ้ว
ข้านิ้วข้าจะงอ
ยกนิ้วโป้งอย่างเงี้ย หมดทุกคนแล้วนะ
โอ้โหถ่ายตัวเองคนเดียวเลย
หนึ่งสองสาม เอ
คนเดียว
อสวย
ลงลงลงคลิปอะไรวะอะไรวะลงยูทูบ
พริกกิมเค้ก
ต้องลงยูทูบ
เฮ้ยทำไมกินกันแต่หน้าวะ ขนมปังไม่กินกันเลย
รู้แต่ของอร่อย
ใช่
ไม่เหลือกินไหน
ขนมปังอร่อยช็อกโกแลตอ่ะกินกันเข้าไปนะ กินไม่หมดมึงโดนฟาดนะก่อน
กินเลยบัดดี้
กินแต่หน้า กินขนมปังด้วย
อะไรหนูไม่กินหน้าเลยนะ
ก็กินอยู่
อืมอะไรวะ
ตามพอเลยไหม
พอเลย
อ่าเดี๋ยวเราไม่ทำคลิปวิดีโอสองนะไปแล้วจบ